ดูกล้วยนะครับ กล้วยมงคลเนาะ กล้วยปลูกประดับนะครับผม หนุ่มเกษตรก็ปลูกไว้เยอะนะครับ 60-70 ต้น น่าจะไม่ขาด น่าจะได้เนาะ นี่กล้วยแดง กล้วยแดงไหมครับ พี่ๆเพื่อนถ้าพอรู้จักชื่อเนาะ คอมเมนต์มาบอกหนุ่มเกษตรเลยนะครับผม หนุ่มเกษตรก็ไม่ทราบชื่อเหมือนกัน แต่ว่าหนุ่มเกษตรเรียกชื่อกล้วยใบแดงเนาะ สวยงาม สวยมากนะครับผม ทีแรกก็อยู่กระถางเล็กๆนะครับ เขาจะใส่เนื้อพีทมอสมะพร้าวนะครับ ทีนี้มันไม่สวยนะครับหนุ่มเกษตรก็เลยเปลี่ยนเป็นดินนะครับ เป็นดินผสม ใส่ดินธรรมดาเรานะครับ เนี่ยดินธรรมดาเรา แล้วก็ เริ่มแรกเลยก่อนที่จะเอามาปลูกนะครับเราผสม มะพร้าว ละเอียดมะพร้าวสับนะครับมะพร้าวละเอียดผสมกับขี้วัวนะครับคลุก เคล้ากันนะครับผม แล้วก็ นำ ใส่กระถางก่อนนะครับ รองพื้นก่อน แล้วก็ตามด้วยดิน เนี่ยสวยมากนะครับ การปลูกเนาะหนุ่มเกษตรก็จะเอาประมาณนี้นะครับ เพราะว่าลองรากไปก่อนนะครับ รากเขาจะ ได้ดูดวิตามินได้ที่เพียงพอเนาะ ในเมื่อดูดวิตามินเพียงพอนะครับมันก็สวยงามแบบนี้นะครับผม ที่แรกนะครับไม่สวย เพราะว่ามันอยู่ในกระถางเล็กนะครับ ไม่สามารถดูดใยอาหารได้เพียงพอนะครับ ก็เลยต้นน้อยบาทที่นี่หนุ่มเกษตรนะครับ ก็เลยเอา กระถางนะครับ กระถาง ให้มันได้ส่วนเนาะกระถาง10 นิ้ว9 นิ้วหรือ15 นิ้วประมาณนี้นะครับผม ก็เปลี่ยนกระถางใส่ พอใส่แล้วนะครับผม พอเวลาลงดินนะครับ เอาดินเอาหยังมาคลุกเข้าผสมกัน เนี่ยกลายเป็นใบแบบ สีเงานะครับ เงาแล้วเข้มนะครับผม เข้มสีน้ำตาลเข้มนะครับ แล้วก็แถบเนี่ยตรงริบก้านนะครับผมตรงเนี้ย จะออกสีเขียวเนาะ สวยเงางามจริงๆนะครับผมแล้วก็ราคาแพงราคาต้นหนึ่งก็ หนุ่มเกษตรก็ ไม่รู้ว่ากี่บาทเนาะก็ ต้องถามเถ้าแก่ก่อนว่าเท่าไหร่เนาะ เนี่ย น่าซื้อนะครับน่าหามา ปลูกเลี้ยงนะครับประดับ หนุ่มเกษตรว่าสวยงามมากเลยนะครับ กล้วยแดง เนี่ยสวยงามจริงๆประมาณนี้ ปลูกไว้เยอะมากนะครับผมราคาก็ค่อนข้างแพง เนี่ยสวยมาก ให้ดูชัดเนาะ เยอะนะครับผมถ้าพี่ๆเพื่อนท่านไหนสนใจเนาะสนใจก็ ทักทายได้นะครับผม เอาไปปลูกประดับนะครับหน้าบ้านเสริมสร้างบารมีเนาะ เป็นกล้วยมงคลเป็นกล้วยเสริมบารมีอีกชนิดหนึ่งนะครับผมที่สวยงามมาก เดี๋ยวไปชมฝั่งนี้ดีกว่า ฝั่งนี้รู้สึกว่าต้นใหญ่มากนะครับสูงปลูกแค่เดือนกว่าๆเองนะครับผมเดือน2เดือนน่าจะได้เนาะ เดี๋ยวฝั่งนี้ ดูครับผมอลังการมากเลย งานสร้างนะครับผม อลังการมาก สูง ท่วมหัวหนุ่มเกษตรเลยนะครับ เนี่ยเดี๋ยวพาไปชมต้นข้างหน้านะครับต้นข้างหน้าสูงสูงมาก เนี่ยพอเราเอามาปลูกนะครับใส่เนื้อดิน แล้วก็ รองพื้นด้วยขี้วัวเนาะ ขี้วัวแล้วก็มะพร้าวละเอียดเนาะ หนุ่มเกษตรใส่ประมาณนี้นะครับผมการดูแล ก็ใส่ ปุ๋ยนะครับสูตรเสมอนะครับสูตรละลายช้าด้วย เนี่ย ก็มีลูกค้าทางเกาหลีนะครับซื้อไปเยอะเหมือนกันนะครับ ซื้อไปแบ่งขอแบ่งไปเยอะเหมือนกันนะครับ แต่ไม่ทราบราคาเท่าไหร่เนาะเถ้าแก่เขาขายนะครับหนุ่มเกษตรเป็นคนปลูกนะครับผม ก็ปลูกดูแลให้เขานะครับผมเราเป็นลูกน้อง ทำให้เขานะครับผม ก็จะประมาณนี้ หญ้าก็เยอะ เนี่ย ต้นนี้ใหญ่มากนะครับผม คงจะหลายพันนะครับถ้าเป็นเงินไทยเนาะ เพราะว่าเป็นต้นกล้วยที่ โดดเด่นที่ใบนะครับสวยงาม ถ้าจะเป็นต้นกล้วยมงคลเนาะ เนี่ย ต้นนี้สูงประมาณ160กว่าน่าจะได้เนาะเนี่ยสูงสูงมาก จะประมาณนี้นะครับผม ให้ชม เนี่ย หลอดใหม่กำลังขึ้น เนี่ยใบเข้มสวย โอ้หนุ่มเกษตรชอบมากนะครับผม ปลูกเองนะครับชมตัวเองเองนะครับปลูกดูแลให้เขาเนี่ยต้นนี้ยิ่งสวยมากเลย ก็มีถ้า พี่ๆเพื่อนสั่งนะครับถ้าสมมุติว่าจะส่งไทยเนาะ ถ้าส่งไทยน่าจะ คงจะตัดนะครับ คงจะตัดออกเนาะแล้วก็มีการแพ็คจะได้แพ็คง่ายๆเนาะก็จะประมาณนี้ พวกใบพวกอะไรก็ไม่ต้องเอาไปก็ได้เดี๋ยวมันงอกใหม่นะครับผมปลูกใหม่งอกใหม่ได้นะครับ ถ้าจะเอาไปทั้งใบทั้งอะไรนะรับรองว่าหักนะครับแพ็คยาก ส่งยากเนาะ อันนี้นำมาอัปเดตให้พี่ๆเพื่อนได้ชมกล้วยสวยงามนะครับผมน่าตกแต่ง น่า นำมาปลูกนะครับ ไว้หน้าบ้านนะครับเสริมสร้างนะครับบารมีให้กับ เรานะครับ สวยงามจริงๆนี่ ดูชัดนะครับเข้มมากเลย จะประมาณนี้เนาะ หลายต้นนะครับผมประมาณ นู่นฝั่งนู้นก็มีนะครับผมแล้วหนุ่มเกษตรก็ไปไว้ตามจุดต่างๆที่ลูกค้าเขาได้เดินซื้อต้นไม้ก็เอาไปวางตามจุดตามจุดตามจุดนะครับผม เอาวางโชว์นะครับลูกค้าก็ถ่ายรูปกันใหญ่เลยเนี่ยมันสวยนะครับสวยมาก กล้วยแดงนะหนุ่มเกษตรเรียกว่ากล้วยแดงนะครับผมกล้วยใบแดง ใบเขาจะออกแดงเข้มออกเป็นน้ำตาลเลยนะครับผม แล้วก็เป็นต้นที่ใหญ่นะครับใหญ่มากเลย หนุ่มเกษตรว่าน่าจะใหญ่มากกว่านี้นะครับ เดี๋ยวถ้าใหญ่มากกว่านี้ก็โอ้โห สวย คงจะสวยน่าดูเลยครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้เนาะอัปเดตให้พี่ๆเพื่อนได้ชมกล้วยแดงเนาะหนุ่มเกษตรว่าเรียกกล้วยแดงถ้าพี่เพื่อนนะครับคนไหน พอรู้จักชื่อเนาะ คอมเมนต์นะครับใต้คลิป ให้หนุ่มเกษตรได้ ทราบด้วยนะครับผมจะได้ขอบคุณ เป็นล่วงหน้าเนาะ หนุ่มเกษตรก็ยังไม่มีความรู้นะครับมากมายแค่นำมาอัปเดต นะครับเป็นสื่อกลางให้พี่ๆเพื่อนได้ชมกันเล็กๆน้อยๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ